อันเริ่มขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation The NewZ ผมสตีฟล็อกแปดตำนานนะครับหลังจากที่เราดวล Mosin กับ Kruger ไปจุดสองสองไปนะครับมันไม่สมศักดิ์ศรีนะคุณผู้ชมเพราะว่า Mosin เนี่ยมันเป็น sniper ในตัวมันถึงแม้ว่าในเกมนี้มันจะไม่ค่อยทำให้เป็น sniper สักเท่าไหร่อะนะคือจุดสองสองมันไม่ได้แดก Mosin อยู่แล้วครับด้วยขนาดกระสุนด้วยความแรง damage อะไรอะมันไม่สมศักดิ์ศรีครับวันนี้เราก็เลยมากับนี่ครับคุณผู้ชมหน้าไม้ครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับเป็น
เย้
Mosin นะฮะโดยวันนี้เนี่ยเราก็จะดวลข้ามเขาเช่นเคยโดยระยะทำการวันนี้นะฮะสองร้อยหกสิบเจ็ด เมตรโดยประมาณนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองนะครับทำการ
โคตร
test ดูนะฮะว่ามันย้อยประมาณไหนนะฮะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยต้องสูงอีกหน่อย
คุณคุณยิงวะ
สูงอีกหน่อย
คุณยิงมายัง
เอ้ยได้แล้วว่ะ
เออได้เยอะได้เยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อ <laughs> เช็ดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โหโคตรย้อยคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้แล้วก็กติกานะครับก็คือเราใส่ชุดเต็มกันเลยนะครับหมวกเต็มชุดเต็มเหมือนกันทั้งคู่และเราจะใช้ได้แค่ bandage เขียวสิบอันเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมมีสามสิบเก้าถ้าผมใช้หมดก็จะเหลือยี่สิบเก้าเนาะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่าระหว่างจ่าตีฟกับอนุภาพนะครับใครจะเป็นคนชนะนะครับหรือว่าจะพิมพ์ชื่อปืนก็ได้ว่าตอนนี้เนี่ยหน้าไม้หรือ Mosin ใครจะแดกครับคุณผู้ชมยังไงกดไลค์ให้ถึง
เออ
หนึ่งพัน ไลค์นะครับคลิปนี้แล้วเราไปลุยกันเลยถ้าพร้อมแล้วสี่เอาว่าไงว่าไงว่าไงครับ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 
เดี๋ยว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  ขอขิงก่อนได้ไหมขอขิงก่อนได้ไหม
อ่าอ่าขิงขิงขิงนะ
ปิงผมสัก
อ๋อปิงเยอะใช่ไหม
เออ
เออกูเชื่อละ
แล้วก็ เอฟ พี เอส ก็สามสิบด้วย
อ๋อโอเคโอเคปิงมึงเท่าไหร่ไม่รู้แต่เสียงที่กระตุกเมื่อกี้นี่ยืนยันได้ มาห้าสี่สามสองหนึ่งลุยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเดี๋ยว
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะกี่ขีดนะกี่
จุ
เอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
โดนว่ะมาว่ะมาว่ะเออเอาดิเออมาดิมาดิเออมาดิ อุ้ยเฮ้ย ฮุบฮุบอืมเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันตกเขาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันมีมันมีมันมีไหลไหลมันมีไหล ไหลตกเขาอู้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 อ้าวโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ reload กระสุนอยู่ยังยิงโดนอ่ะคิดโอ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก
อ่ะโดนโดนโดนเฮ้ยโดน โดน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 
เจ็บมากเจ็บมากโอ้โหเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอืมกี่นัดแล้ววะอืม
โดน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 
แล้วไงอ้าวมันโหลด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 
reload หนึ่งสองสามอะอะไรอะโหลดเหรอโหลดเหรอโหลดเหรอ
โอ้โห ไม่โดนครับน้องชายอ้าวโดนครับน้องชายโอ้โหโดนสองนัดแล้วโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันแม่นมันแม่นความแม่น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ความแม่นมันเป็นของปีศาจจริงๆ อุ๊บอุ๊บ ยังไงเนี่ย
อะไรตึ๊บปึ๊บ
เอ้ยโอ้โหเฉียวหน้าเลยลูกเมื่อกี้
ปึ๊บ
เอาโดนครับโดนครับโดนครับ
มาปิงผม
แน่นอน
เอ พี เอส ผมปกติละ
กระสุนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ถ้ามีหมอนี่กูนอนแน่ๆ อืม
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเจ็บชิบหายเลยโมซิน
เอาดิ เอ้ยโดนว่ะ
เออ ยังไงยังไง
อ่ามา
อึ๊บ
มาดิ
เอาเด้เอาเด้เอาเด้โอ้โหเฉียวหน้ากูอีกแล้ว
มาดิ มาดิ
อุ๊บอือหือแม่งยิงชิบหายเอาเด้เอาเด้ยังไง
เอาดิ
เออ
เอาดิ
เออ เออ
เอาดิ
เออกินเออ
เอาดิ เอาดิเอ้ย
เอ้ยเออเอาดิเอาเออ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยโดนหัว
จ้าจ้าจ้า
ว่าไงว่าไงว่าไง
ตึงปะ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  ตึงปะตึงปะตึงปะ
เดี๋ยวสลับมึงมายิงหน้าไม้เดี๋ยวมึงรู้จัก เฮ้ยภาพเมื่อกี้มึงใช้แบนเดดไปกี่อันวะ
ครับ เก้าอันครับผม
โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเอาจริงๆหน้าไม้นี่ก็ไม่แย่ครับแต่ว่าระยะไกลมันสู้โมซินไม่ได้ว่ะดูจากทรงและไอ้สไนอะไรเอ้ยมันมันอยู่ที่ฝีมือ
จิ๊บจิ๊บ ใช่ เฮ้ย ดูฝีดูฝีมือก่อนดีกว่า
ฝีมือฝีมือฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือก็เข้าใจอยู่ผู้ชมนี่ฮะระยะครับผมสามร้อยหกสิบแปดเมตรนะครับผมก็
มันมัน เดี๋ยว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 
ชิวๆไปนะฮะในในระยะนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก รอบแรกมันสองร้อยเจ็ดสิบ
ห้า สี่สาม
ผมประท้วงได้ไหมเนี่ย
สอง ถอยอีกสักหน่อยละกัน
เฮ้ยมันจะยิงไม่ตายอะนะพี่ชาย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะโอเคอ่าตรงนี้นะครับ
โคตรเหลือเกิน
สี่ร้อยอ่าโดยประมาณสี่ร้อยอุ้ย
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เชี่ยมันแม่นว่ะคุณผู้ชมมันแม่นมันแม่น
อ่า อ่าอ่ามา
โอเคสามสองหนึ่งไอ
มา
อะไร อึ๊บเอาเด มาเด กูนั่งกูนั่งยิงเลย ชิวชิวจัดชิวจัดโอ้โห โอ้โหไกลจัด ไกลจัด
เอาดิ
เอาเดเอาเด เอาเดเออหัวแตกนี่น้องชายหัวแตกนี่น้องชาย ยังไงน้องชายยังไงน้องชายอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลบ้างดีกว่า มา
มึงจะไป
มาพี่ชายมา
มึงจะไปไหน
พี่พี่รู้จุดอ่ะพี่รู้จุดผมก็เปลี่ยนดิ
ไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นมึงแล้ว
โอ้จบแล้ว อ่า
เอ้ยจะ จะถอยก็ได้น้องชายแล้วแต่น้องชายอ่ะเออเอาดิเอามาดิ เอามาดิ อึ๊บ ปะตั้งป้อมแถวบ้านเรียกตั้งป้อม
เอาวะ กูยิงโดนนัดเดียวกูพอใจแล้วอ่ะ
แถวบ้านเรียกตั้งป้อม เออเอาดิยังไงยังไงเออ สูงไปสูงไปต่ำหน่อย ต่ำหน่อย เออ
เฮ้ย
ฮึบ เฮ้ยต่ำหน่อยต่ำนิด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 น่าจะเข้าเป้า
อะไรอ่ะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
กูขยับ
อย่าอย่าบอกนะ
ขยับ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า
เออ กูขยับ ไอ้เหี้ยมันมันมาหามันมาหาไอ้ภาพมันมาหา เพราะอยากมาหา เอาได้ละได้ละคราวนี้กูได้ละ กูได้ละกูได้ละระยะทำการละ เออ เออ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้
อ่ะผมเปลี่ยนบ้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนบ้าง
เออเอาเจ็บดิน้องชาย ฮึบ
อุ๊ย
ฮึบ โอ้ยเฉียวหัวเฉียวหัวชี้เฉียวหัว หลบหลบ เป็นไงหลบแบบดิจิมอนเลยอะกูอะ
ปิ้ว ดิจิตอล
อือเต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็มตีนพอโดนตีนเต็มเต็ม เฮ้ย
ปิ้ว
เฮ้ย
ปิ้ว
อัดอัดปะจะเฮ้ย
เย้
อืม อืม
ผมบอกอุ้ย
ดึงเดานะเบาแย่มึงเจอกูดิสัส
เนี่ยเอาตรงว่าจ้ะ ผมแบบ พูดท้ออ่ะ ผมเม้มจนผมไม่รู้ผมจะเม้มยังไงแล้วว่า
ไอ้เหี้ยแม่มจะปากจะฉีกเลยสัส
เออ พี่กินแบบเม้มรักยิ้มขึ้นใช่ปะไอ้ผมเม้มเลือดออกอ่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาจริงอะดึงเดาเดเบาเหย่ครับเมื่อคู่นี้นะโมซินครับผมแดกอะ ยิงโดนหัวเข้าไปเต็มเต็มครับ แบบแบบอย่างเงี้ยภาพภาพอย่างเงี้ย
ยังไงยังไง ยังไงยังไง อื้อหือ
ตบไงมันตบอย่างนี้ไง มาคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงยกสุดท้ายในการตัดสินฝีมือกันแล้วนะครับก็คือว่าเราทั้งคู่นะฮะจะยิงข้ามแม่น้ำครับโดยใช้หน้าไม้กันทั้งคู่กติกาคงเดิมครับชุดเต็มอะไรเหมือนเดิมใช้แบนเดจเขียวสิบอันได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนจากบนเขามันอยู่ไหนวะ <laughs> อ๋ออยู่
ตรงนี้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 
สามร้อยห้าสิบเมตรครับเปลี่ยนจาก location บนเขาครับมาเป็นยิงข้ามแม่น้ำแทนนะครับตอนนี้นะฮะใครที่ดูถึงตอนนี้คุณสุดยอดมากเลยครับกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะยังไงก็ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าช่องเรามันไม่ถึง หนึ่งพัน ไลค์มานานแล้ว
มันเป็นท่อนะครับ
นะฮะคุณผู้ชมมาเรา <laughs> ประเด็นคือแสงตอนเนี้ยให้มืดเลยยังจะดีสักกว่ากูมองแทบไม่เห็นเลย
มองไม่ ระวังนะพี่ชายพระอาทิตย์มันแยงตา
ได้เลยน้องชายถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมกดไลค์นะครับ หนึ่งพัน ไลค์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับระหว่างจ่าติ๊บกับอนุภาพนะฮะมา
พี่ พี่เชื่อไหม
ว่าไง
ที่ผมมองเห็น ตัวพี่นะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเพราะเกาะพี่แม่งเป็นสีแดง
กูเห็นมึง
ผมเลยมองเห็น
กูเห็นมึงแค่ปืนอะตอนเนี้ยเอาจริงๆปะ
เอาเหรอ
เออใช่ เดี๋ยว
ผมเห็นแต่ตัวแดงๆอ่ะ
แล้วมันมันถอด skin ยังไงวะ
ถอดทำไมอ่ะเอาผมถอดบ้างเอาดิ
ไม่ไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยน skin ให้เป็นแป๊ดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร ไม่เห็นอยู่ดีไอ้สัส
เดี๋ยวชายอยู่ไหนวะออกมาจากต้นไม้ดิ
กูออกไอ้เหี้ยกูอยู่ดี ไอ้เหี้ย
คุณอยู่ตรงต้นไม้เลย หลังคุณมันมีต้นไม้ผมบอก
สู้มาอ๋อโอเคห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวต้นไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
หนึ่ง นี่ไงเดี๋ยวมึงก็เห็นเออ
ฮะ
อากู ไซยา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนี่ไงนี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้เชี่ยยากมาก ยากมาก
อืมไม่เกินใจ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 
เอ้ยเอ้ยเชี่ยเจ็บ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  หญิงเหยาจะเบาเหย่เออ
ไม่เกินใจ หญิงเหยาแล้วเบาเหย่
บับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าโอ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่ไง นี่ไง
ต่อสู้เพื่อปกป้อง
เออ
อืมน่าจะตรงนี้น่าจะจุดนี้แหละ
ได้จุดแล้ววะ
แม่งยากว่ะ
ได้จุดแล้ววะท่านผู้ชม
กูได้จุด
ได้จุดแล้วทำไงเราวิ่งขึ้นหน่อย
โอ้ยสัตว์เถอะมึงยังยากไม่พออีกแล้ววะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาดิ
เอาว่ะหมอกหมอกเริ่มลงว่ะเริ่มเริ่มเพ่งหนักแล้ว
เอา โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยย้อยเกิน
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้
ไกลเกิน
กูปักปักสโคบเลยกูปักสโคบเลย
อ่ะ
อือหือแม่งจะยิงกันตายไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ยากจัดไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
เจ็บเจ็บกูก็เอ้ยเอาเอาดิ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  เอาดิเออเอาดิเอาดิสองนัดแล้วเอาดิ
เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะนะ
อืมไอ้เหี้ยกูเมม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 
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เมมโอ้โห
โอ้ยเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
โอ้โห โอ้โห
เข้าหัวเข้าหัว
โอ้โห ไอ้เหี้ยมืดเลยกูมืดมืดมืดเลย โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บยิงเหยาเดอะเบาเหย่
มืดเลยเหรอมืดเลยเหรอ
ยิงเหยาเดอะเบาเหย่ เออเอาดิเอาดิ เอาดิ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งเกือบไปคุยกับยมบาล
มืดเลยเหรอมืดเลยเหรอ
มืดเลยน้องชายโอ้โหชี้เฉียวหัวชี้เฉียวหัวชี้เฉียงเฉียง โอ้ย
เอ้ยมาดิมาดิ
อุ๊บ อุ๊บ
เอ่อกระสุนผมเริ่มจากสี่สิบแม็กนะครับ
อุ๊บ
จ้า
อุ๊บว่าไง ว่าไง
ผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วว่ะ
เอาดิ เอาดิ ฮึบฮึบ
อ้าเปิด night vision มองเห็นนี่เอง ก็ว่าอยู่ และแหมนิ่งด้วยนะ
เอ้ยมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรน้องชาย
นิ่งด้วยนะ นิ่งด้วยนะนิ่งด้วยนะนิ่งด้วยนะ
โอ้ยไอ้เชี่ย โลกมืดโลกมืดดับไป ผมเหลือโควต้าพัน bandage อีกแค่อันเดียวเท่านั้น ผมจะสู้ โอ้โหเชี่ยเฉียวหัว
อ้าวบอก บอกให้เสือฟังอย่างนี้มันก็เรียบร้อยดิพี่
ไม่กูไม่กลัวเสือ เสือไม่มีจริงกูนี่แหละเสือ กูนี่แหละเสือ
ไม่ใช่เสือผู้หญิงหรือเปล่า
เฮ้ยเอาดิเอาดิเสือผู้หญิงต้องยิงอย่างทรนงเขาพูดตามตรงวันนี้ค่ะเธอหลบหลบหลบกูหลบยังไง กูหลบ
นี่ไงโดดหลบไปหนึ่งที
นี่ไง หลบอื้อหือไปไงกูหลบเฮ้ยกูได้กูได้เทคนิคแล้วกูได้เทคนิคแล้ว เอาดิกูได้เทคนิคแล้ว
เหลือโควต้าอยู่หกอันเว้ย
เออกูได้เทคนิคแล้วกูได้เทคนิคแล้วหลบปุ๊บนี่ไงนี่ไงหลบด้วยหลบด้วยไอ้เชี่ยแม่งมันว่ะเล่นไปเล่นมาแม่งมันเฉยเลยว่ะอ้าวยังไงยังไง
ใช่ปะ ยังยัง
เออ
เฮ้ย
ฮึบนี่ไง
หลบว่ะ
หลบว่ะไอชิบหลบว่ะเอ้ยหลบว่ะไอ้เดี๋ยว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 
เฮ้ยเจ้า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  เจ้ามาดิแบบนี้ทั้งวันยังได้อะพี่ชาย
ไอ้ไอชิบปั๊บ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  ฮึบฮึบฮึบอุ๊บหลบโดดหลบโดด
แบบนี้ทั้งวันยังได้
แต่ได้ทั้งวันยังได้ได้ทั้งวันยังได้เอาดิเอาดิเอาดิ ฮึบ โดดหลบโดดหลบ นี่
นี่ไงแบบนี้ เปี้ยเปี้ยเปี้ยอย่างนี้เลย เฮ้ย
แล้ว แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้นัดนั้นเนี่ยจะไม่โดนหัวนะกูเสือกก้มไอ้สัส กูก้มหลบกะกะว่าเออไอ้เหี้ยเลยหัวกูแน่ก้มสักหน่อยเรียบร้อยมงกระสุน
ใช่เหรอ ปั๊บ อารมณ์แบบไอ้นี่ป่ะเฮ้ยน้องชายยิงไม่โดนเหรอโอเคพี่อยากจบแล้วอ้าวพี่เอาหัวหมกกระสุนให้ปึ๊บเนี่ย
เออ เรียบร้อยไอ้สัตว์ย่ำกำหม่อม ยิงเหยาเดเหมาเหย่เลยสัตว์
เขาได้เบาเย่
โอเคครับคุณผู้ชมครับได้รับความบันเทิงประมาณนี้นะฮะยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะเอาหน้าไม้แต่เป็นหน้าไม้ลูกระเบิดครับมาดวลกันแบบนี้กับอานุภาพดวงจันทร์ครับยังไงก็กดติดตาม
อ่า
subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับมีคลิปอยู่ด้านข้างนะฮะอย่าลืมสนับสนุนเราโดยการดูคลิปต่อไปหรือหรือดู playlist ยาวๆนะฮะตรงนี้นะครับผมมีคลิปให้ได้ดูมากมายเพื่อความบันเทิงนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้า
ดูจนหลับตื่นมายังดูไม่จบ
สำหรับ
ยังไม่หมดเลยโคตรเยอะเยอะ
ใช่ใช่เยอะจัดเยอะจัดเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดและอานุภาพดวงจันทร์ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ ขอบคุณครับผมเฉียงเหยาเดเบาเหย่ครับผมแปลว่าต่อสู้เพื่อปกป้องนะฮะครับผม
แล้วก็เอาหัวมาหม่งธนู
<laughs> ย่ำกำหม่ำไม่